ซื้อ1,500ได้ทุน1,500ครับเฮีย โอ้ยมาเลยว่ะ
Yo เจ็บไหมเจ็บเสียงนี่แค่บีเปรียมพอทำมาที่จอนี่เกม VIP นาตเดียมเก็บสองปากการาตระปันเต็มพระที่นี่มีไปดีไปไอ้เต็ม
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกม สาวถ้ำกับทุน 2,000 บาทมาดูกันว่าใครของจริงใครของแท้กว่ากัน ว่าแล้วก็ไปกันเลยจ้าสาวถ้ำมาดิ เบ็ดขนาดนี้ต้อง50ป่ะ มันค่อยพอดี เบ็ด50ไปดิรออะไรอะ มาดูเชิงดูลายมันก่อนนะ เอโอ้โหเอไม่มาไม่ชื่น มาอีกไหม มาครับมาดีมาโดนมาได้นะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะใครเข้ามาดูใหม่ ว่าไง เดี๋ยวผมซื้อให้ดูดีกว่า ซื้อให้ดูว่ามันแตกไหม ดูนะเบ็ดไหนดีวะ เบ็ด10เท่าไหร่ เบ็ด10 500ซื้อเลย มาดูเลยดีกว่า500 บาท ได้เท่าไหร่ ซื้อให้ดูเป็นขวัญตา มาเริ่มเลย สวยครับดอกแรก เฮ้ยมีเจต่อว่ะสวย จะขอเชื่อมได้ไหม โอ้โหไม่มีตัวเชื่อมไม่เฮี้ยเลยจะเชื่อ เฮีย สาวถ้ำอะไรเกิดขึ้นได้นะเกมสาวถ้ำอ่ะผมบอกไว้ก่อนนะ โอ้โหเงียบเหงา เอ้ยเขียวว่ะเขียว 2,000 เฮ้ยเขียว200ได้อยู่นะ288 300 บาท อีก5หมุน ซื้อไปตั้ง500เลยนะเว้ย โอ้โห โอ้โห โอ้โหได้อยู่ เขียวต่อได้สวย สวยจัด 10K 2K กับทองว่ะ ทองครับมาดิ น้ำเงินต่อ เขียวต่อโอ้โห 1,400 ซื้อเลยนะซื้อได้นะเว้ยซื้อได้นะเว้ย ซื้อได้นะจ๊ะโอ้โหไหลเป็นน้ำเป็นท่า ดูมันไหลดีดูมันไหลดี เบ็ด10นะครับผมไปตามกันได้นะจ๊ะ เบ็ด10ไปตามกันได้นะจ๊ะ โอ้แตกดีจัด มา สวย เจ ได้เล่นวะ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  1,500ครับผม รับรางวัลแล้วไปกันต่อ มา สวยจัดเลยนะ1,500ลองไป30ไป30ลองไป30ดูนะ สวยครับ ขอให้มันแตกดีๆแตกโดนๆก็โอเคแล้วโอเค มาได้มาโดนมาได้มาตำมาใต้จ๋า เจเจเจ เขียว เจได้สวย โอ้โหเจสองตัวโอ้โหเฮีย หน้าเจไม่มาวะ ไม่หน้าเจมากูเกิดเลยเมื่อกี้ เสียดายวะ ไม่นิดจิตแจ่มใสไม่นิดจิตแจ่มใส เขียวได้สวยครับ ไม่นิดจิตแจ่มใสเขียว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  โอ้โหเขียวน้ำเงินอะไรมาไม่มาเลย เจ10ได้เจอยู่10ต่อโอ้โห10ต่อ10ต่อ10 10 10 10ต้องอย่างนี้ดิวะเฮียมันถือว่าแตกอ่ะ เอไหม เอ 1,300แม่งแตกดีจัด ไหลอย่างนี้ ไหลแบบนี้ครับ โอ้โหแตกนอกก็เนี่ยแตกนอกนะ โอ้โห 1,500แตกนอกไปแล้วจ้า มาต่อเบ็ดหนักๆดิ เบ็ด60สวย เบ็ด60ว่าไง ถ้าเบ็ด100เหรอวะ ถ้าเราเบ็ด100อ่ะเพื่อนถ้าเราเบ็ด100อ่ะ ลองดูดิ ถ้าเราเบ็ด100นะลองดูนะลองดูเชิงนะ เบ็ด100นะ เฮ้ยสวยนะ เฮ้ยมันล้างมาดีว่ะ เคต่ออุ้ย free spin ฟรี bet 100ว่ะ คิวเปลี่ยนเป็น10ไหม เคว่ะโอ้โหแม่งเอ้ย ถ้าหน้าทองมาอีกเกิดเลยเมื่อกี้แต่มัน free spin เข้าสวยจัดเลย free game เข้า free game เข้าอ่ะ โอ้โหดอกแรก ดอกสองอย่างเงียบ ดอกสามมาเรื่อยๆ10โอ้โหเงียบเหมือนเหงา โอ้โหแม่งเอ้ยเงียบเกินไปแล้ว มาสักหน่อยก็ได้มั้งโอ้โหแม่งดอกเดียว โอ้ย เหี้ยเค ดอกชมพูมาก็ได้เขียวต่อ JK โอ้โหแม่งดอกชมพูมา ต้องให้ขึ้นไง เฮีย โอ้โหมาดีมาดีเบ็ด100มาดี3600ครับ เขียวต่อได้สวย ไหลลื่นชื่นบานหน่อยก็ได้มั้ง โอ้โห ไม่มาเลยว่ะ โอ้โหลองซื้อดูไหมลองซื้อดูไหม ลองซื้อดูไหม เดี๋ยวผมซื้อดูนะ เบ็ด100ซื้ออะไรวะเนี่ย โอ้ยซื้อ 5,000 เบ็ด100พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เอาสักเบ็ด30พอมาดิ 1,500ซื้อเลย ดูเชิงกันไปดิ 1,500ซื้อไปดิ ดูเชิงไปดูเชิงไป มาดิ ดูเชิงไป ถ้าไม่ได้กูก็หนีอ่ะ ไม่ได้กูก็หนีไม่ได้กูก็หนี โอ้โห มาดีจัด 2,400 ครับ โอ้โหได้เรื่องว่ะ ได้เรื่องอยู่ ได้เรื่องอยู่นะ เขียว10โอ้โหไม่มาว่ะ เค เขียว โอ้โหเจไม่มาก็ได้โอ้โหแม่งเอ้ย นิดเดียว ซื้อสวยอยู่นะซื้อสวยอยู่นะเบ็ดใหญ่ๆซื้อสวยอยู่นะ เบ็ดใหญ่ๆซื้อสวยอยู่นะ10สวยครับ โอ้โหเบ็ดใหญ่ๆซื้อสวยอยู่นะ เขียว K10 โอ้โหเบ็ดใหญ่ๆซื้อสวยอยู่ มาดีอยู่ครับได้เรื่องได้เล่น 3,000 กว่าบาท ซื้อ 1,500 ได้ทุน 1,500 ครับ 3,100 ทุน 1,600ได้กำไร 1,600 ครับผมมา โอเคครับผมโอเคครับผมแม่งแตกดีแตกจริงแตกอย่างนี้ไม่ต้องแตกแล้วมั่ง โอเคครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้เราก็พอกันสับนี้ด้วยครับผมใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะพบกันใหม่ไปก่อนเด้อครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เจอกันจ้า
ยังอีกครั้งเพราะมอฉันมีเพียงแค่ร้อยสายปั่นไม่ควรพลาดสายภัยก็ไม่ถอยรายสะสม10%เป็นเปอร์เซ็นต์